สวัสดีเช้าเช้านี้กับยายไทยไทยพี่น้อง9 โมงกว่าจะ10 โมงแล้ว ตื่นมาเช้าเช้านี้ก็ ล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วพี่น้อง ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวจะพามาดูพี่น้องเห็นไหม ต้นหอม ต้นหอมพอเพียง เห็นไหมจ๊ะขึ้นแล้ว อันนี้เห็นไหมนี่ นี่ มันมีหอมหัวใหญ่กับหอมหัวเล็กพี่น้อง ส่วนนี้ขึ้นช่ายก็กินคนเดียวก็ตัดไปทีละตอนละตอนละตอน ส่วนนี้ก็ผลไม้ตามฤดูกาล อากาศเย็นพี่น้อง วันนี้ตื่นสายหน่อย ก็ไม่เชิงสายหรอกพี่น้องตี 5ไปดูบรรยากาศรอบนอก พี่น้อง มืดตึ๊ดมืดตันเหมือนเดิม ดูดิ มืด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  นี่ยายอยู่ในบ้านพี่น้อง เอาบรรยากาศ เห็นก็ว่าเดี๋ยวฝนจะตก ไม่มีแดด นานๆจะมีแดดพี่น้อง นานๆถึงจะมีแดดสักทีนึง จะออกข้างนอกก็ต้อง เสื้อหนาวเด้อ เสื้อหนาวเด้อ เปิดไฮสูงไว้ เปิดฮีตติ้งไว้พี่น้อง นี่คือ ห้องนอนคนจน ห้องนอนยาย เพิ่งตื่นพี่น้อง เอ้ย ปากแกออกมาดู โอเคนะพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋า กับอากาศ เย็นๆ แต่ยายไทยก็ดูแลค่ะ ใส่เสื้อ อยู่ให้ร้อน ใส่เสื้อหนาๆพี่น้องกับบรรยากาศเช้าๆนี้กับยายไทยไทย จะเปิดไฟว่าไม่ได้เปิดไฟว่าทำไมมันมืด โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศมาให้ดู เล็กๆน้อยๆกับยายไทยไทยสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ